Criminal minded shit, don't mind these demons dwelling in my soul. Crazy as these stepping, but you niggas just to hear it though. But shit is what I do. Man, I just don't give a fuck.
โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง NPG SPORT CHANNEL นะครับ วันนี้อยู่กันในรายการ NPG ข่าวบอลนะครับ ข่าวบอลในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึง บาเยิร์นมิวนิกนะครับ สอบปลดตำนานสโมสรพ้นตำแหน่ง CEO สาเหตุทำพลาด 4 ข้อจนทีมล้มเหลว ล่าสุดตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ โดยวันที่ 20 เมษายน 2566 ยานอาเก้ ฟอร์ทอฟ อดีตดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์ ที่ปัจจุบันเป็นผู้สื่อข่าวให้กับสกาย และคอลัมนิสต์ของบิลไซตุง สื่อกีฬาชื่อดังของเยอรมัน เปิดเผยว่าบาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่บุนเดสลีกาเยอรมันกำลังพิจารณา เรื่องการปลดโอลิเวอร์คาห์นตำนานผู้รักษาประตูของสโมสรออกจากตำแหน่งประธานบริหาร ขณะที่บิลสื่อชั้นนำอีกสำนักของเมืองเบียร์ก็ระบุว่าบาเยิร์นมิวนิก ไม่คิดที่จะต่อสัญญากับโอลิเวอร์คาห์นซึ่งเหลืออยู่จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2024 หลังเข้ามาเป็นบอร์ดบริหารเมื่อปี 2020 โดยสาเหตุเกิดจากการตัดสินใจผิดพลาดถึง 4 ข้อใหญ่ๆ ดังนี้นะครับ 1. ให้บาเยิร์นจ่ายค่าฉีกสัญญาเป็นสถิติโลก 21.7 ล้านปอนด์ หรือถ้าเป็นเงินไทยนะครับก็ 93.1 ล้านบาท เพื่อดึงตัวยูเลียนนาเกลมันมาจากแอร์เบไลซิก แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจปลดออกจากตำแหน่งกุนซือกลางคัน แล้วแต่งตั้งโทมัสทูเคิลเข้ามาแทน 2 นะครับ ไม่ยอมต่อสัญญาดาวิดอลาบา ก่อนย้ายออกจากบาเยิร์นแบบไม่มีค่าตัว เมื่อปี 2021 ซึ่งตอนนี้กลายเป็นตัวหลักในแนวรับเรอัลมาดริด ขณะที่เสือใต้ทุ่มเงิน 105 ล้านปอนด์หรือประมาณ 4,515 ล้านบาทนะครับ คว้าตัวดาโยอุปาเมกาโนและมัตไทเดลิกเข้ามาแทน แต่รายแรกกลับเล่นได้น่าผิดหวัง จนแพ้แมนซิตี้ตกรอบ 8 ทีมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 3. ไม่สามารถหาดาวยิงมาทดแทนโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ ที่ย้ายไปบาร์เซโลนาเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาได้ 4. บาเยิร์นไปไม่ถึงรอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและ DFB โพคาลตลอด 2 ปีที่คาห์นอยู่ในตำแหน่ง CEO แม้ว่าจะยังได้แชมป์บุนเดสลีกา2สมัยก็ตาม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ใครที่ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง NPG SPORT CHANNEL กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ